ค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการEP นะคะ แล้วก็ผู้ติดตาม ที่รักทุกคนนะคะ ดิฉันนางจิตฤทัย ทองปัก ครูชำนาญการพิเศษ สอนกลุ่มสาระการงานอาชีพ โรงเรียนสตรีระนอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 14 ค่ะ
ใช่
ผลงานนะคะ
อินเสิร์ต
ชื่อโครงการพัฒนางานประสานคนเพื่อเด็กและเยาวชนด้อยโอกาสค่ะ ในโครงการนี้นะคะก่อนอื่นขอพูดถึงที่มาที่ไปของโครงการนิดนึง เป็นโครงการที่ดิฉันเนี่ยได้รับทุนสนับสนุนโครงการในโครงการทุนครูสอนดีค่ะ ซึ่งจัดโดยสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน ซึ่งในจังหวัดระนองเนี่ยค่ะจะมีผู้ได้รับทุนเนี่ย2ท่าน คือใน นอกระบบ1ท่าน แล้วก็ในระบบการศึกษา1ท่านก็คือตัวดิฉันนะคะดิฉันก็คิดว่าโครงการนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการที่จะ ให้ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสนะคะ ดิฉันก็เลยคิดโครงการพัฒนางานประสานคนเพื่อเด็กและเยาวชนด้อยโอกาส พัฒนางานก็คืองานอาชีพค่ะ ประสานคนก็คือประสานนักเรียนด้อยโอกาสในโรงเรียน และก็ นักเรียนด้อยโอกาสจากโรงเรียนอื่นๆ ให้มีส่วนร่วมในอานิสงส์ของทุน 250,000 บาทนี้นะคะ เพื่อเด็กและเยาวชนด้อยโอกาสก็เพื่อเด็กด้อยโอกาสนั่นเองนะคะ ในการทำงานดิฉันก็ได้ ประสานกับฝ่ายปกครอง และก็ฝ่ายแนะแนวของโรงเรียน ในการคัดเลือกตัวนักเรียน ซึ่งเป็นเด็กด้อยโอกาสในโรงเรียนนะคะ โดย ขอข้อมูลเด็กด้อยโอกาส ซึ่งเด็กด้อยโอกาสในโรงเรียนสตรีระนอง ได้มาจากเด็กนักเรียนที่มีฐานะยากจน เด็กกำพร้า และโดยเฉพาะ เด็กพลัดถิ่นเนี่ยมีเยอะมากนะคะ อย่างเช่นเป็นลูกคนงานก่อสร้างนะคะ เป็นลูกของ ต่างชาติพม่าชาวมอร์แกนอะไรเงี้ยค่ะนะคะ ก็ได้นักเรียนเหล่านี้ค่ะ มาเป็นกลุ่มสนใจนะคะ ทีนี้นักเรียนเนี่ยเยอะดิฉันก็ต้องถามความสมัครใจเล่าเรื่องโครงการให้ฟังบอกวิธีการนะคะ บอกงานในโครงการเด็กก็สมัครนะคะ เพราะงั้นเราก็จะได้นักเรียนที่มีความสมัครใจในการร่วมโครงการนะคะ ถ้าเราไปบังคับนักเรียนก็จะทำงานอย่างไม่มีความสุขนะคะ เมื่อ ได้ตัวเด็กมาแล้ว ดิฉันก็เริ่มดำเนินการฝึกทักษะอาชีพที่ สอนให้กับเด็กก็คืองานจักสานจากเส้นพลาสติกนะคะ โดยเอาเส้นพลาสติกมาสานเป็นของใช้เป็นตะกร้าของใช้ต่างๆ แล้วก็ตกแต่งลวดลายโดยใช้กระดาษ เป็นลวดลายต่างๆ ซึ่งเขาเรียกว่ากระดาษเนปกินไปตกแต่งในชิ้นงาน เพื่อให้ชิ้นงานนั้นนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ที่เลือกงานนี้เพราะเป็นงานที่กำลังเป็นที่สนใจอยู่ในปัจจุบันนะคะเราก็ต้องเลือกงานที่เป็นแรงจูงใจให้กับนักเรียนแล้วก็จากการสอบถามความสนใจของนักเรียนด้วยนะคะหลังจากนั้นเราก็ฝึกทักษะงานอาชีพให้กับนักเรียนโดยการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสอดแทรกลงไปในการทำงานด้วยเพราะโรงเรียนสตรีระนอง เป็นโรงเรียน สถานศึกษาพอเพียงเพราะฉะนั้นในการทำกิจกรรมต่างๆในการจัดการเรียนการสอนเราก็จะบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปนะคะหลังจากที่เด็กได้ฝึกงานได้ทำงานแล้วเนี่ยดิฉันภาคภูมิใจมากนะคะเพราะผลงานของนักเรียนของดิฉันนะคะเป็นผลงานที่มีคุณภาพจับต้องได้สามารถจำหน่ายได้แล้วก็นักเรียนได้ไปประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลงานทั้งในระดับจังหวัดในงานเทศกาลต่างๆที่เป็นงานของท้องถิ่นอย่างเช่นงานอาบน้ำแร่แลระนองงานวันประเพณีสงกรานต์เป็นต้นผลงานของเราได้รับการคัดเลือกให้เป็นนำเสนอในระดับ งานศิลปะ หัตถกรรมระดับภาคแล้วได้รับคัดเลือกให้เป็นผลงานที่มีคุณภาพไปนำเสนอใน งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ 63 เมื่อปีที่แล้วค่ะ นะคะและเด็กกลุ่มด้อยโอกาสกลุ่มนี้ สามารถที่จะไปขยายผลสู่ครูเครือข่ายซึ่งดิฉันมีครูเครือข่ายทั้งหมด 15 ท่านจาก 12 โรงเรียนซึ่งเป็นทั้งครูประถมศึกษาครูจากโรงเรียนมัธยมศึกษานะคะดิฉันก็ถ่ายทอด ประสบการณ์อาชีพตรงนี้โดยมีนักเรียนเครือข่ายนักเรียนด้อยโอกาสในกลุ่มเนี้ยร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้นี้ด้วยครูเครือข่ายก็นำไปขยายผลกับนักเรียนในโรงเรียนต่างๆนะคะ จากที่ดิฉันเนี่ยได้มาร่วมกิจกรรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้ทำให้ดิฉันเนี่ยคิดว่า เราจะต้องนำโครงการอันนี้ค่ะไปขยายสู่นักเรียนคนอื่นๆที่ไม่ใช่เด็กด้อยโอกาสในโรงเรียนให้ได้มีโอกาสได้ฝึกทักษะอาชีพนี้ด้วยนะคะดิฉันก็เลยนำ งานอาชีพในโครงการนี้ไปจัดในรายไปบูรณาการในรายวิชาเพิ่มเติมคิดว่าจะกลับไปทำนะคะในรายวิชาเพิ่มเติมให้กับนักเรียนในระดับชั้นม.ต้นและม.ปลายนะคะแล้วก็คิดว่าจะนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปสอดแทรกไปบูรณาการนะคะเพื่อที่จะ ฝึกให้เด็กของเราเนี่ยค่ะมีความพอประมาณนะคะในเรื่องของเวลาในการทำงานในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะในเรื่องของ เลือกรู้จักเลือกงานให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะในเรื่องของการรู้จักแบ่งหน้าที่เพราะการทำงานในบางครั้งก็จะมีกระบวนการกลุ่มเข้ามาร่วมนะคะเพราะฉะนั้นก็เด็กก็จะได้เลือกรู้จัก แบ่งหน้าที่กันตามความสนใจและความถนัดของแต่ละคนนะคะในเรื่องของความมีเหตุผลนะคะให้นักเรียนเนี่ยรู้จักใช้วัสดุ เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ให้เหมาะสม นะคะรู้จักที่จะออกแบบโดยคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยว่าออกแบบแบบนี้แล้วจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ รู้จักที่จะแก้ปัญหาในการทำงานนะคะ มีความรอบคอบในการทำงานนะคะในเรื่องของภูมิคุ้มกันนักเรียนก็จะมีทักษะอาชีพติดตัวนะคะต่อไปภายหน้าแม้ว่านักเรียนเนี่ยจะได้เรียนต่อหรือไม่ก็ตามนักเรียนก็สามารถที่จะนำอาชีพเหล่านี้ไปเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพและไม่ใช่ว่าจะเป็นอาชีพงานจักสานอย่างเดียวนะคะ พอนักเรียนเกิดความชอบเกิดความสนใจนักเรียนก็จะศึกษาเรียนรู้งานอาชีพอื่นๆนะคะแล้วก็จะเลือกได้เหมาะกับตัวเองนะคะรู้จักวางแผนในการทำงานนะคะ รู้จักปรับตัวเข้ากับผู้อื่นสามารถทำงานร่วมกับเพื่อนได้อย่างมีความสุขนะคะและท้ายที่สุดเมื่อนักเรียนมีอาชีพติดตัวนักเรียนก็มีรายได้ นะคะจะเป็นรายได้ในอาชีพประจำหรืออาชีพเสริมก็แล้วแต่นะคะก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีภูมิคุ้มกันในตัวเองนะคะ จากการทำงานตรงนี้ นะคะนักเรียนก็จะได้ความรู้ในเรื่องของงานจักสานและงานเดคูพา ได้มีทักษะกระบวนการทำงานที่ถูกต้องรู้จักบริหารจัดการกับงานของตน มีความรู้ในเรื่องการตลาด และนักเรียนก็ต้องทำงานด้วยความรับผิดชอบมีความมุ่งมั่นอดทนเพียรพยายามเพราะงานแต่ละชิ้นงานจักสานนี่ต้องใช้เวลาต้องใช้ความเพียรพยายามนะคะงานเดคูพาจก็ต้องใช้ความปราณีตความรอบคอบในการทำงานและต้องประหยัดด้วยนะคะอย่างกระดาษเดคูพาจ1แผ่นเมื่อนักเรียนเอาไปทำงานชิ้นใหญ่แล้วเนี่ยดิฉันก็จะสอนนักเรียนว่าไอ้เศษเล็กๆของกระดาษเนี่ยลวดลายต่างๆนักเรียนสามารถเก็บออกมาแล้วก็เอาไปแปะชิ้นงานเล็กๆอย่างเช่นพวงกุญแจอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะก็จะสอนให้นักเรียนเนี่ยรู้จักใช้วัสดุอย่างคุ้มค่านะคะ นอกจากนั้นก็ยังฝึกให้นักเรียนเนี่ยมีจิตอาสานะอย่างเช่นพานักเรียนด้อยโอกาสเนี่ยไปสอนให้กับนักเรียนคนอื่นหรือไปสอนให้กับเครือข่ายนะคะ สิ่งเหล่านี้ นะคะ ก็จะมาสู่ มิติของวัตถุก็คือรู้จักเลือกใช้วัสดุได้เหมาะสมกับงานนะคะแล้วก็ใช้อย่างคุ้มค่านะคะรู้จัก มีความรู้ในเรื่องของงานจักสานงานเดคูพาจที่นักเรียนทำนะคะแล้วก็เห็นคุณค่าของชิ้นงานของตัวเองนะคะในเรื่องของสังคมสามารถปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขและก็ยอมรับ ในความแตกต่างนะคะยอมรับในผลงานของตัวเองแล้วก็ชื่นชมในผลงานของเพื่อนและที่สุดก็คือมีความภาคภูมิใจในตัวเองมั่นใจในตัวเองยิ่งเป็นเด็กด้อยโอกาสเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อยอะค่ะนะคะแต่ที่ดิฉันสัมผัสเนี่ยเด็กเหล่านี้จะภูมิใจในโอกาสที่เขาได้ไปนำเสนอผลงานระดับชาตินะคะเขาจะไม่นอนเลยค่ะพอมีออเดอร์มานั่งทำกันจนดึกจนดื่นอย่างเงี้ยเลยบอกว่าหนูจ๋าต้องแบ่งเวลานะลูกนะนอนพรุ่งนี้จะได้มีเรี่ยวแรงที่จะไปต่อสู้ไปพูดคุยไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนอีกอะไรประมาณนี้นะคะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้นักเรียนจับนำเอาวัสดุในท้องถิ่นมาใช้ เดิมนักเรียนเนี่ยใช้เส้นพลาสติกนะคะเราก็จะบอกเด็กว่า วัสดุในท้องถิ่นเรามีอะไรบ้างล่ะที่เราจะมาใช้แทนเส้นพลาสติกได้ให้พัฒนางานขึ้นไป นะคะหรือเอาวัสดุเหลือใช้อย่างเช่นกระดาษมาสานตะกร้าแทนเส้นพลาสติกอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือรู้จักดัดแปลงอย่างเช่นมีกระเป๋าเก่าๆไม่ใช้แล้วมีกล่องปากกาที่เด็กเคยทำนะคะกระปุกเก่าๆที่วางติดฝุ่นอยู่นะคะเอามาแล้วมาปัดฝุ่นใหม่ทาสีใหม่ติดลวดลายมันก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับของเหล่านั้นนะคะ แต่ในเรื่องของวัฒนธรรม ให้นักเรียนนำเอาเอกลักษณ์ของจังหวัดมาเป็นแนวคิดในการออกแบบนะคะแล้วก็สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีโดยมีครูและนักเรียนมีส่วนร่วมนะคะในการทำงานเป็นทีมค่ะ ซึ่งดิฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้ นะคะดิฉันมั่นใจค่ะว่าถ้าเราปลูกฝังนักเรียนนะคะให้มีพฤติกรรมเหล่านี้นะคะก็จะติดเป็นนิสัยนะคะแล้วก็จะ สร้างนำไปสู่ความสุขความสมดุลและก็มีความมั่นคงในอนาคตค่ะ
ค่ะคือจากที่ได้ฟังผลงานอาจารย์นะคะ อยากทราบว่าจากที่อาจารย์มาร่วมงานเนี้ยเมื่อวานอาจารย์จะไปต่อยอดผลงานอาจารย์ยังไงให้มันดียิ่งขึ้น จากผลงานที่อาจารย์ทำอ่ะหนูยอมรับว่าโอเคแล้ว ที่จากที่หนูอาจารย์มาแล้วได้รับความรู้เมื่อวาน ไม่ว่าจากท่านดร.ปิยนุชหรือว่าจากแลลี่ อาจารย์จะเอาไปต่อยอดผลงานอาจารย์ได้อย่างไรคะ
ต่อยอดผลงานก็อย่างที่ฉันบอกอะค่ะเดิมนักเรียนเนี่ยเอาทำจากสานจากเส้นพลาสติกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะกลับไปก็ให้นักเรียนเนี่ยนำวัสดุอื่นๆที่มีในท้องถิ่นอย่างเช่น พวกของเหลือใช้กระดาษเนี่ยมาสานแทนเส้นพลาสติกนะคะและปกติกระดาษลายที่เรามาแปะเราจะซื้อมานะคะเป็นดอกไม้เป็นลายการ์ตูนเนี่ยค่ะเราก็จะ เอาเอกลักษณ์ของท้องถิ่นอย่างเช่นเอาดอกไม้ประจำจังหวัดซึ่งเราเรียกว่าดอกโกมาซุมเราอาจจะไปถ่ายภาพมาหรืออาจจะใช้เทคโนโลยีในการที่จะปริ้นรูปอะไรออกมาเนี่ยค่ะแล้วมาตกแต่งชิ้นงานแทนมันก็จะได้เป็นของที่ระลึกเป็นของฝากของจังหวัดระนองนะคะต่อไปเด็กก็จะได้มีแนวคิดว่า ผลิตของฝากของระนองขายอะไรประมาณนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ